มา
ว้าวกูต้อง
อันนี้คือช่วง PUBG ไหมครั
พับจีโมบายบักไว
บ PUBG ไหมครับนะครับเพราะว่า ไหนว่าหุ่น ก่อนที่ท่านผู้ชมนะครับไปก๊อปเครื่อง
ว้า ยควยเอ้ย
ไหน
เกือบเข้าแล้ว
โอ้โหมาดิ
ควยห่วยเอ้
อันนี้คือเราจะต้อง
ยคือไหนเด็ก
ใครสามารถก๊อปไปด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ย ให้คนก๊อปเลย เครื่องบินแม่งโคตรสร้างยากเลย สร้างอย่างยาก เครื่องบินผม อะไรน้องชาย
โดนนำ
อันนี้คือเครื่องอันนี้คือ PUBG นะครับเหมือนเดิม ตลกตลกมาก อะไร
มึงนั่งกูอยู่เนี่ยมึงโอ้ยมึงจะมาแย่งกูเชื่อ
ไม่ได้แย่งเลยนะ
เชื่ออะไรของเราเนี่ย ไว
กูเล่นของไป
อะไรวะ
น้องชายกูเล่นของประยุทธ์อีกแล้ว มาอันนี้คือของที่ดี
นี่
ครับ นี่นะครับ นี่คือเหตุผลที่คนอย่างฉันไม่เหลือใคร อ๋อตอนนี้นะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นบินอยู่นะครับ ตอนนี้ เราอยู่ใน ฟ้าแล้ว ฟ้าแม่งมีน้ำด้วย ตอนนี้นะครับอยู่ในฟ้า เครื่องบินฟ้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ก้อนเมฆของพระเจ้านะครับ แล้วอยู่ไหนเนี่ย มา โอ้โหใกล้จะมืดแล้วผมขอนอน จำลงไปด้วยนะกัปตันขับให้ผมหน่อยอ้าวชิบ โฆษณาอะไรวะเนี่ยหน้าจอแม่งดำอ่ะ
ว้ายกูจะมึงจะนำมึงอยากนำอีกเหรอ
วูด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 ูอาลูตังอาลูตังเดี๋ยววะ
นี่แน่
อะไรบอนี้อะไรบอนี้อะไร มันติดที่คนอย่างฉันนี่เหลือใคร อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเช็ด
เอาไป ว้าย ว้าย
น้องชายขาดจังหวะพี่เล่นแล้ว น้องชายน่าจะขาดจังหวะกูอะ โทนี่สตาร์ก็มีไอเวน โทนี่สตาร์
โอ้ย
แล้วใครล่ะขับมาเนี่ย
จะเล่นเป็นไปไหมเนี่ย ห่วยเอ้ย
โอ้เดี๋ยวพี่เราได้อัดคลิปเร็วๆนี้นะ ตอนพี่เล่นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวพี่เราได้อัดคลิปเร็วๆนี้ โอเคไหมน้องชาย มาตอนเช้า โอ้ยมีแมงมุมอยู่สวรรค์ด้วยเราต้องไปล่ามันแล้ว
อยากบอกมึงว่ะ
เชี่ยมีแมงมุมอยู่สวรรค์ แมงมุมอยู่สวรรค์ไอ้เวร
มึงตายแล้วมึง
กูเราต้องไปล่ามันละ โอ้โห เอาเชี่ย อันนี้ธนูสวรรค์อันนี้ปืนนะเอา นี่
เอา
ปืน
ห่วย
ขอหน่อย
คนกูจะไม่เหลือแล้ว
ขอหน่อย ขอหน่อยนะแมงมุมเอ้ยแม่มด
โอ้ย
นี่ แม่มดเหรอแม่มดเหรอ
ควายเอ
เชี่ยจมูกมัน้เป็นอะไรวะน่ะ
ย กูไม่เตะเลย
แม่ มดเหรอ
ควายมึงอะ
มึ งดื่มได้กี่
เล่นแล้วโอ้โหเจอทีม ยังจะรอดไปเป็นหา
<laughs> น้องชาย ปึ๊บอ่ะโอเค
กูเจอทีมอะไรก็ไม่รู้
อันนี้คือเครื่องบินใน Free Fire อ้าว โฆษณามาอีกแล
กดได้ยัง้ไง
วไอ้สัส
กูดูนำสัตว์
เดี๋ยวน้องชายเราได้ดูคลิปพี่เร็วๆนี้นะ เดี๋ยวน้องชายเราได้ดูคลิปพี่เร็วๆนี้นะครับ
ปุ๊บ ว้าย
เพิ่มว่ามีมนต์เมื่อกี้นี่นะ
พี่ภู
ไม่
พี่ภู
ได้พูด
พูดนะแต่ได้ยินอยู่
พี่ภูหนูไม่ได้พูด
ผู้ห่านเด้อผู้ห่านเด้อ
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยหนูเล่นเกมฟุตบอลนิ่งๆ
เว้าให้มันดีๆ
ว้าย ตัวดำละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว รอก่อน เล่นอะไร อะไรวะ นี่หน่อยอะ อะไรวะ หาประยุทธ์ อ้าว สเต็ปเท่เกิน มี เมียกาลากิโฮเซอ มี เมียอานาอีนีคอ เอเว เว ซาลากิโอโซ กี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  กาลากินีโซ
น้องชายพูดสักคำพี่ก็ไม่พูด
โอ้ยส่งไปหาอะไรนะ ไปหาหน่อยนะ
ถ้าน้องชายพูดสักคำพี่ก็จะไม่พูดตาม
อะไร เอาไปดิเปล่า
พี่ไม่ได้พูดคำหยาบ
มี พี่บูแหละพูดตอนนั้นอะ
พี่ไม่ได้พูด
พูด
ไม่ได้พูดเมื่อกี้พี่
โกหกตลอด
ไม่ได้เห็นพี่ไม่ได้พูด
เออเดี๋ยวก็ได้ตกนรกเลยนะ
พี่ไม่ได้พูดสักหน่อย
พูด
ทำไมพี่ไม่ได้ยินเลย
โอ้ย
บอกแล้ว
ประตูเหี้ย
คุยเงียบๆพอแล้ว
อย่างโง่เลย
พี่ไม่
โดนนำอยู่เนี่ย
เคยพูดเลย
ประตูเล่นอย่างโง่
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอไปย้อนคลิปแป๊บนึง เดี๋ยวขอไปย้อนคลิปแป๊บนึงนะน้องชาย